ก็จะเป็นเป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะเวอร์ชั่นที่ทันสมัยมากขึ้นคือตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าเออเป็นยุคสมัยใหม่มากขึ้นใช่แต่ลเดิมแต่ว่าก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นมัุษย์ทุงอยู่แหละใช่เป็นเวอร์ชั่นที่มีเทคโนโลยีปัจจุบันใช่ก็คือการแต่งตัวอะไรคือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ครับผมก็จะเป็นแบบมีความโมเดิร์นด้วยค่ะแล้วก็มีแบบแบบย้อนยุคด้วยย้อนยุคด้วยคือมันจะเป็นคําถามที่ว่า จะเป็นยังไงกันนะถ้าเกิดว่าคล้าวกับทองกวาวเกิดในปี2567ตอบดีตอบดีตอบดีท้องนาอะไรอย่างงี้ยังมีเหมือนเดิมมีครับทุกวันนี้เราก็มีท้องนาเพราะงั้นเราก็ไม่ได้ลองเลยผมไม่ได้ควรพี่นะอบายสบายแต่ว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นที่ไหนในท้องท้องนาหรือว่าในเมืองหรือองไรต้องบอกว่าจะได้เห็นทั้งสองรูปแบบเลยครับผมเพราะว่าดูจากโลเคชันแล้วเนี่ย ท้องนาก็เยอะเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีมีมีในเมืองด้วยครับก็ก็จะมีความผสมผสานตามเนื้อเรื่องว่าเอ้ยเกิดที่ท้องนา<ม>ในส่วนหนึ่งแล้วก็มีเหตุที่เราต้องเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยครับแก่นของเรื่องมันยังคงเป็นเรื่องราวความรักที่ืตรงยมั่นของสามือนเดิมนะครต้องบอกว่าตัวตัวเส้นเรื่องเนี่ยจะมีความคล้ายเดิมมากมาก แล้วก็คาแรคเตอร์แต่ละต arians, ัวก <t aste> ็จะมีความคล้ายๆเดิมเออแต่ละคนคาแรคเตอร์แต่ละคนจะมีความคล้ายๆล้ายเดิมเหมือนกัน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 ครับผม้ให้แนะนำว่าแต่ละคนละคนเป็นอะรให้กว่าก็ผมมิวครับผมมิวสุภาษิตครับแล้วบบเป็นคลาวหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าไอ้คลาวก็ก็ก็จะมีความที่อย่างที่พี่บอกเลยว่ามีความซื่อซื่อสัตย์กับความรักมากมาก แล้วก็เหมือนทองกวาวเป็นทุกอย่างในโลกของเขาแล้วก็จะทํามาให้ได้ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่ทําทุกอย่างเพื่อทองกราวแต่ว่าก็ยังรักในความถูกต้องด้วยมนเลยเกิดความคอนฟ lict ระหว่างตัวเองว่าจะทํายังไงดีกับเหตุการณ์แต่ละอย่างก็ส่วน c าร r l o t t e a u s t นะคะรับบทเป็นทองกราวค่ะก็จะเป็นทองกวาวที่ หัวสมัยใหม่มากขึ้นค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบคิดนอกกรอบพี่พ่อแม่เ้าตีกรอบไว้ให้ก็ยังคงเป็นทองเปี่าวที่ยังรักพี่คาวมากๆแล้วก็ต่อให้จะมีแบบหนุ่มๆมาขายขานมจีบแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็จะซื่อสัตว์แล้วก็รักมั่นกับพี่คาวคนเดียวค่ะจริงหรือเปล่าจริงรหรือเปล่าถ่าอีกหนึห่งถยหนึ่งสลับกี่แ่สลับใช่ไหมหนึ่งสองไปสลับสลับสลับอย่างนี้เลยเหรอย้ายใหญ่ล ย้ายโลย้ายโลย้ายแต่ก็ยังต้องอยู่กูกันอยู่ชูด้วยค่ะทุกคนเลยครับคครับผมคิมมารดมครับรับบทเป็นแว่นครับแว่นเป็นเพื่อนคลาวครับแล้วก็เป็นตัวที่น่าจะสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงสนุกอีกหนึ่งตัวให้กับเรื่องนี้ครับค่ะสวัสดีค่ะเปากิ่งการค่ะก็รับบทเป็นบุปผาค่ะเป็นเพื่อนสนิทของทองเปลาคนสวยค่ะแล้วก็ จะเป็นเหมือนญาติกันเลยก,เก็ว่าได้ค่ะแล้วก็จะเป็นสาวที่แบบแจนแจนขี้เล่นนิดนึงเป็นคู่กับพี่แว่นค่ะสำหรับต่อ,อสายใจในสองซ่อา <laughs> สวัสดีค่ะควัญปิ่นทิพย์นะคะก็รับบทเป็นสายใจคะ่ะในเรื่องก็รักพี่คราวตั้งแต่เด็กเหมือนกับทองกวาวเป็นเพื่อนทองกราวต่เด็กเหมือนกันนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเป็น คู่ตีเออต้องตีกันทั้งเรื่องเพราะว่าต้องแย่งศึกชิงพระกันค่ะแต่พระเขาเลือกแล้วก็ยังไม่ลงเรื่องมันยังไม่ลงอาจจะพลิกตอนจบคดีอาจจะพลิกก็ได้ใช่ค่ะซึ่งใส่ใจในเวอร์ชันนี้ก็จะแบบว่าเห็นลุกแล้วก็ไม่น่าจะเดายากนะคะว่าคือไม่ได้ร้ายแบบขนาดนั้นจะเป็นร้ายแบบน่ารักน่ารักตลกตลกคืออย่าเพิ่งเกลียดกันนะคะบอกไว้ก่อนเลยเหรอ ครับผมทอมนากรครับรับบทเป็นผู้หวันน้อยคาแรคเตอร์ก็แบบว่าเป็นคนซื่อแอบตามจีบสาวชอบสายใจมากตามจีบเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าชอบเขาชอบคนอื่นแล้อยู่แล้วไงครับผมโอเคภาคนเดสรับที่กันสองสาม ค่ะเด็กไปกับี่เค่ะพี่โนสลันรพรนะคะในเรื่องรับบทเป็นรไทัยคะ่ะรไทัยในเรื่องก็จะเป็นเป็นคนที่รวยที่สุด<อ>ในหมนะคะ<อ>แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจคะ่ะแล้วก็เป็นเ,เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเป็นเจ้านายของพี่ของของคราวนะคะแล้วก็บุภาแล้วก็ทองกวาวก็จะแบบว่าชื่นชมเราเป็นไอดอลใช่คะ่ะ แต่ก็รักกับธรรมรักแต่ธรรมรักก็นอกใจค่ะนอกใจไปแอบรักกับไอ้ไปตามจีบไปตามจีบทองเกาวแต่ทองเกาวเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยก็ต้องไปติดตามใช่ค่ะขอบคุณค่ะสบายดีสวัสดีครับผมเทเลอร์สีสมบัตินะคบเป็นนลารจากสปอลราวคือเรื่องนี้ผมได้รับเป็นบทธรรมรักซึ่งจะเป็นแบบนักธุรกิจแล้วก็จบนอก เป็นเป็นหนุ่มมัดมาดมาดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วคือเดไทยแต่แอบไปเผลอใจเผลอใจรักทองกราวทองกราวประมาณนี้ไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากหนุ่มลาวด้วยเด้อเีเดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมาท่นนพี่พี่พี่พีพี่พี่ ตอนนี้ตัวเองนะบรรยากาศวันนี้มีติตติ้งบรรยากาศการฟิตติ้งเป็นยังไงบ้างเห็นว่าได้ใส่ทั้งชุดปัจจุบัเแล้วก็เป็นชุดแบบอีเวนต์ย้อนยุคด้วยโหโอเคก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็อะไรที่ใหม่มากๆสำหรับหนูเพราะว่าเคยประกวดนางงามก็จริงแต่ว่าลุกวันนี้คือมันเป็นแบบนางงามสมัยเก่ามากๆซึ่งตอนแรกแอบหวั่นใจว่า เฮ้ยราอกมาไม่สวยหรือเปล่าอย่าเงี้ยแต่พอรูปออกมาเราก็แฮปปี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ออแปลกใหม่สําหรับเราด้วยคุให้ฟังหน่อยว่าวันนี้แมีการติงคนีคือช็ที่เราจะได้เห็นในละพอแล้วก็มันจะมีเป็นชุดเปเ้นที่แบบโนตรงงรงนก็ขอเพิ่มเติมจากชาลลอตเมื่อกี้แล้วกันครับก็ประทับใจมากๆเพราะว่าไม,ไม่ไม่คิดว่าจะได้เห็นชาลลอตในการที่แบบมีผมเป็นม้วน แล้วก็ผมแบบมีมีมีใส่วิดด้วยน่ารักมากๆน่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามภายในเรื่องด้วยครับผมแต่ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทั้งเรื่องใช่ใช่ไม่ค่ะก็จะมีเหมือนที่บอกว่าจะมียุคทั้งเอ่อพีเรียดพีเรียดแล้วก็ปัจจุบันค่ะที่ผ่านมาไปมีขั้นตอนอะไรกันมาแล้วบ้างหรือว่าการ์ดช็อปมาแล้วมีมีเวิร์กช็อปแล้วแต่ว่าพระนาง ยังไม่ได้คิวไม่ตรงกันคิวไม่ตรงกันแต่ว่าเราเร็วนี้ค่ะก็คือคู่นี้นี่คู่นี้อ่ะมันมาลืนมาลืนมันมาลืนมันมาลืนของน้องเตาเห็นว่าจะมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะต้องมีละครมันเป็นยังไงมันจะคงเป็นละครเพลงเหมือนแต่ก่อนหน้าค่ะละครเพลงนะคะก็ก็จะเป็นแบบยุคสมัยเก่าด้วยค่ะผสมประสานกันแล้วก็จะมีสมัยใหม่ดัดแปลงค่ะแต่ว่าดนตรีเนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็เฮฮากว่าเดิม ช่ค่ะคุ่แบบละครเอลงใช่ค่ะคิดว่าต้องร้องได้ไหมคะร้องแน่นอนร้องครับร้องครับร้องเพลงร้องร้องเพลงได้จะให้ร้องอย่างอื่นไม่ได้คี่เราไมรกาเล่นนะครับก็จริงๆแล้วเพลงที่นํามาก็จะเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยกันในในเวอร์ชันนึ่งแหละนะครับผมแล้วก็เอามาดัดแปลงหรืออะไรที่มันเข้ากับสมัยใหม่ตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไรครับ ตัวละครไหนที่เคยร้องเพลงอะไรเราจะได้เห็นตัวละครนาน,านั้นกลับมาร้องอีกครั้งในเวอร์ชัข<อ>น,ขอ,นของเรา<น>ทุกคนควนลักทุ่งสิบหมื่นอะไรก็คือ,อยังมีใช่ครับก็เราเรามนลักทุ่งสองห้าหกเจ็ดนี้ก็ยังเป็นละครเพลงอยู่พวกเราทุกคนที่ที่เคยเได้รับบทบาทอะไรแล้วเคยร้องเอาไว้อ่ะได้ร้องได้เห็นกันแน่นอนครับที่แบบตลอดก็ร้องไใช่ไหมแน่นอนแน่นอนคัะร้องค่ะร้องก็งได้ฟังแล้วรู้สึกว่า เออเข้ากับหมายถึงว่าเข้ากับตัวเราตัวละครแล้วก็เข้ากับเรื่องแล้วก็มีร้องที่ต้องร้องคู่กันด้วย<ช>ก็ที่ร้องคู่กันอาจจะเป็นแบบลูกทุ่งจ๋าเลยมีเพลงมีงจังหวะสนุกสนุกฟังแล้วฟังทุกเพลงแล้วบอกเลยว่าร้องกันหลายเพลงด้วยสำหรับหนูน่าจะยากตรงที่ว่าร้องลูกทุง่งเพราะว่าหนูไม่ไม่เคยร้องลูกทุง่งแล้วก็ไม่ได้แบบความลูกทุ่งจะมีความเอื่อนอคอรลูกคออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวให้พี่พี่เปาสอนอ่าเหมือนกันครับผมก็ไม่เคยร้องลูกทุ่งมาก่อน ก็ให้ให้ให้คนในทีมและสอนหลายหลายคนร้องรูทุ่งกันได้เลยแล้วคิดว่าความน่าสนใจของมนุรู้ทุ่ง2 5 6 7รน่าจะเป็นความสมัยใหม่แล้วก็ความแปลกตาที่อาจจะเป็นพาดที่หลายๆคนไม่ไม่ได้คาดนึกถึงเพราะว่าคนจะคิดว่าเอ้ยมนุัก์ู้ทุ่งมันจะต้องแบบถ่ายแต่ทุ่งนาหรือเปล่าจะเป็นเหมือนพีเรียนหมดเลยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือมาเป็นในรูปแบบของปัจจุบันรูปแบบใหม่ที่อยากให้หลายๆคนติดตามเพราะว่า เราอ่านบทไปเราก็ยังสนุกกับตัวบทแล้วก็ตัวละคออะรหลายตัวละครคือมันไม่ได้ไม่ได้ฟิลลุ่งจ๋าแต่ก็ยังมีความเป็นกลิ่นอายเหมือนที่บอกค่ะของความเป็นลุ่อลงอยู่แล้วก็ความสมัยใหม่เข้ามาด้วยซึ่งตรงนี้มันคือจุดน่าสนใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มีเป็นแบบสมัยใหม่เข้ามาก็อยากให้เราติดตามเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่คะเริ่มเปิดกล้องวันที่7สิงหานี้แล้วครับผมก็จะยิงยาวกันไปเลยก็ค,คิดว่าน่าจะได้ดูกันเร็วนี้ ลองดอเคยดูเวอร์ชันกอดไหมคะได้ดูทานไหมได้ดก็มีโอกาสได้ไปดูย้อนหลังด้วยกดดันกันไหมคะกับดหวานที่เราได้รับที่แบบโอ่ยเมื่อก่อนดังมากเลยนะโห่กดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าเพราะว่าคือคือเรื่องมลาลุทุ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นละครในตำนานรายการของประเทศไทยที่ฮิตมาทุกเวอร์ชั่นเลยทําให้เวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็ต้องแบบจริงจังแล้วก็ทุ่มเทมากๆเพื่อ เพื่อแฟนๆทุกคนที่ได้ดูเพราะว่าเราจะได้อยู่ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเซตของมนรษกลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็สําหรับหนูรู้สึกว่าแอบกดดันตรงที่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบลูกครึ่งอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ใช่ไทยจ๋าอะไรก็อยากจะให้ลองเปิดใจบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ลองเปิดใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าหนูนะอย่าเพิ่งว่าเอ็นดูหนูด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราที่ได้เล่นคู่กับ ให้อเอกมากฝีมากฝีมือนะคะก็ <c oughs> อย่าเพิ่งทุบหลังหนูนะ้ะหนูเล่นไม่ได้คุยกัในใจเย็นเมื <laughs> <c oughs> ่อกี้ตอนถ่ายก็คือแบบตอนแรกเกรงแต่ว่าก็โอเคใช่ก็คุยกันแล้วเรียบร้อยให้กำลังใจกันชใช่มีด้ร่วมงานกับพี่ๆแบบว่านเรียนะเป็นน,นักแสดง่ต้องย่างก็เคยรับทบาทในเรื่องนี้ด้วยเนาะใช่เป็นพี่ต้อมถ้าเป็นเวอร์ชันที่แล้วเป็นบุปผาใช่ไมเป็นบุผานสุผาคือวันนี้แล้วผมก็ก็รู้สึกว่าโห พ่อแม่เราแต่ละคนเนี่ยเ,เก่งมากมากเลยนะล้วก็ต้องรับบนหนักเหมือนกันในการที่เป็นลูกเขาให้ได้ดีใช่เป็นล <laughs> ูกที่ดีเป็นล <laughs> ูกที่ดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ต้องทํามาตรฐานเอาไว้ให้คงที่แม่ก็สูงคือ <c oughs> เพื่อที่ว่าแฟนๆจะได้ไม่ผิดหวังกับเวอร์ชั่นนี้ค่ะแล้วก็คาดหวังกับการแสดงของตัวเราเองเหมือนกันท่านเดี๋ยวให้ครูม่อฝากขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวจะเริ่มถ่าย งอต้องจับก็ฝากพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับในเรื่องมนต์รับกพุ่ง2 5ง7้าหกเจทำไมไม่ใช่เรื่องงานแล้วกินมิ่งมันเป็นทำมิ่งอ๋อฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับเราก็จะตั้งใจทําเต็มที่ครับมนต์รับลูกพุ่งครั้งนี้ปี2567้ก็หวังว่าจะทาให้ทุกคนได้คิดถึงกลิ่นอายเก่าๆแล้วก็ยังได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆอย่างที่บอกไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเรามนต์รับลูกพุ่ง อยู่ในปี2567จสรุปจะเป็นอย่างไรเราติดตามได้ต้นปีหน้าครับใสายใจบ้างสายใจสายใจบ้างพี่สาวคนโตของเราค่ะก็ฝากบลรักทุกทุ่งด้วยนะคะจะบอกว่าเวอร์ชันนี้นะคะนักแสดงทุกคนนะคะเต็มที่มากๆจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่อยากยอมแพ้รุ่นพี่ทุกๆเวอร์ชันนะคะเพราะว่าเป็นนักแสดงในตำนานเลยจริงๆซึ่งทุกๆบทบาทเลยนะคะที่รับคือรู้สึกว่าได้รับเกียรติมากๆอย่างสายใจเนี่ย ของหนูเวอร์ชันแรกเนี่ยน่าจะเป็นพิกกิกสวัะีย่ยซึ่งเ่าออกมาเป็นเวร์ชันนี้เนี่ยต้องเป็นเราอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามผลงาน,นก็เพื่อนๆพี่ๆท,ทุกคนด้วยนะคะพวกเราก็ทําให้เต็มที่ที่สุดเท่าปากพี่เาเ็มที่น้อเพราะเพราะว่าเราเป็นนะคะเป็นเป็นเหมือนาเ้ยอันนก็ทม้ิน แล้วมองว่าจะได้เห็นอิทธิแตกใหม่โดยเฉพาะการแสดงรุ่นใหม่ใหม่ก,ก็อยากให้าาทุกดตามได้รับชมเราทุกเวอร์ชันใหม่ที่ย,ทยอดแน่นอนครับขอบคุณครับ